ภาพจันจิใส่ชุดแต่งงาน
ครับ
ทุกคนก็ถามถึงเลยว่าอ่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่มีคนแซวกันไปเต็มเลยอะไรเงี้ย
คนไปแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็เป็นงานแล้วครับน้องก็ใส่ขำๆครับก็คงมีคนแซวบ้างอะไรครับ
เขาใส่แล้วสวยไหมครับ
สวยจ้ะ
สั้นเชียว
ทันมาก
สวยครับ
ไม่พอคนอื่นแซวเยอะๆเราคิดบ้างไหมว่าคู่นู้นคู่นี้เขาก็แต่งกันไปแล้วอะไรเงี้ยพอเป็นคู่เราหลายคนก็โฟกัสมาที่
ครับ
มองมองมองไว้ยังไงบ้าง
คู่เราบ้าง
เรายังไม่รีบไง
เออ
อ๋อ
เราทำงานกันก่อน
แล้วเขาแต่งแล้วสวยไหมล่ะ
สวยสิพี่
เออ
ก็บอกไปแล้วไงสวย
เขาตอนเขาใส่เขาได้มาบอกเราบ้างไหมว่า
ไม่ได้บอกครับพอดีเหมือนเป็นงานของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม พอถูกแซวเยอะๆก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี หมายถึงว่าคนก็แซวกันเยอะอะแต่ก็ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่ไม่พร้อมไม่รีบ
ไม่ร
ไม่รีบ
เออี
บ
ใช่จ้ะ
ทำไมไม่รีบเลยโอ้ไม่ได้คิดเลยเหรอจริง
เราก็คืออยากแบบ มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะครับก็ยังแค่ว่ายังไม่ได้แบบโฟกัสตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ทุกวันนี้มันก็
ๆอ่า อ่า
happy ดี
ค่อยๆเขาส่งมาให้ดูไหม
เขาส่งมาให้ดูไหมฮะเขาได้ส่งมาให้ดูไหมคะ
ไม่ได้ส่งนะฮะเห็นใน IG
อ๋อ
อ่ามีคนแท็กมาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแล้วคือแบบว่า
ว้าวจ้ะ
เออ
จริงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ
เรามีคุยกัน
ก็มีบ้างแหละครับแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบต้องรีบไปถึงจุดนั้นเลย
จริงๆเราเตรียมความพร้อมไหมบ้างไหมโอ้ว่าอาจจะต้องเริ่ม
ค่อย
step เริ่มคิดเรื่องการวางรากฐานครอบครัวแล้วหรือว่าอะไรแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆก็ยังไม่ได้คิดครับ
เออ
ใช่ครับยังไม่ถึงกับวางรากเลยครับ
เรียกว่าค่อยๆเตรียมตัวอย่างนี้เหรอ
อ่า
ค่อยๆคบกันไปครับแบบว่ายังไม่รีบ
เออ
ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาเรียนรู้มาหลายๆปีนี้น่าจะโอเคแล้วนะน่าจะแบบรู้ใจกันหมดแล้วก็ลงตัวแล้วอะไรเงี้ย
ก็รู้ใจแหละครับแต่หมายถึงว่าแบบยังไม่ได้มองไปหนึ่ง step แบบ มีครอบครัวหรือว่าแต่งงานก็ยังไม่ได้แบบโฟกัสจุดนั้นมากกว่า
เป็นวัยอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงี้ยเหรอครับโอ้
วัยรุ่นวัยรุ่น
ไปรุ่น
วัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่น
อืมนึกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินไว้
เออ
เป็นสินสอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่พี่
นะ
อ่า
ถ้าแสดงว่าคิดสิถ้าเก็บ
พี่โยนพี่โยน
ตอบไปแล้ว
อันนี้พี่โยนเองโยนหมดเลย
ถ้าเก็บเงินเป็นสินสอดแสดงว่าต้องคิดว่าเอ้ยเราจะต้องเตรียมแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่หรอกครับก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็แค่ว่าเราก็ต่างคนต่างแบบทำงานทำหน้าที่เราให้ดีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนั้นก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอนาคตมากกว่ายังไม่ได้แบบ วางไว้ตั้งแต่ตอนนี้อะไรเงี้ย
เคยมองภาพไหมว่าเอ้ยเราจะไป
เป็นยังไง
ถึงจุดนั้นเออไหม
ถึงจุดนั้นแล้วเราจะยังไง
ผมว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับทุกคนมันก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตทุกคนอะไรเงี้ยครับแค่ผมอาจจะยังไม่ได้ช่วงนี้ยังไม่ได้มุ่งไปทางนั้นอ่ะ
เออ
แต่ส่วนตัวก็ยังคิดที่จะมีครอบครัว
มีสิครับพี่
อ่า
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นใครจะมาสตาร์ทรถผมมาตั้งหลาย
ไม่คิดว่าจะครองโสด
อ๋อ
คัน
อย่างเวลาไปร่วมงานแต่งเพื่อนเนี่ยไปแสดงความยินดีเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ละงานเพื่อนๆไม่มีแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่คิว
เออ
แซวเออ
เราอย่างเงี้ยบ้างเหรอคะ
ไม่มีนะพี่เพื่อนก็เพื่อนก็ยังไม่ได้แบบเพื่อนบอกว่ายังไม่ได้รีบกันขนาดนั้น
อืม
คิมเขาไม่แซวมั้งเหรอ
คิมเหรอ
คิมเบอร์รี่เขาไม่แซวบ้างเหรอ
เขา
ไม่มีผมจะแซวเขา
เออ
ครับ
เออ
แล้วงานแต่งเขาจะไปไหม
ไปครับ
แล้วเราจะไปร้องเพลงจริงไหมที่เราเตรียมไว้อะ
ไป ครับจริงๆนะ
อิตาลีเหรอ
เออที่เราเคยบอกไว้
เราจะไปร้องเพลง
ไป
ใช่ผมขอทางคิมเบอร์รี่ไว้เลยว่า
จริงไหม
เออ
ถ้าผมไปผมขอร้องเพลงแต่น้องก็บอกว่าไม่ดีกว่าพี่โออะไรเงี้ย
อ่า ไม่ร้องเพลงที่จะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นการประดิษฐ์
ร้องมันเพลงอะไร
มาริโอเลยนะต้อง
เออ
เพลงหมอหลวง
โอ้
อ่า
จะไปร้องเพลงหมอหลวงน้องบอกมันไม่เข้าอะไรเงี้ยแต่ผมบอกแต่ช่วง
เออ
after party มันก็อาจจะมีธีมไทยธีมอะไรได้ไหม
อ่
อ่า
น้องบอกอย่าเลยพี่โอมาก็พอ
า
เออขอให้มาเป็นแขกพอ
อันนี้คือเราจะเป็นอิตาลีเลย
ใช่
อันนี้ไปอิตาลีหรือว่า
ไปอิตาลีด้วย
ไม่ในกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อโอเค
อ้าวนึกว่าจะตามไป
อ๋อมันมีที่ไทยกับที่ต่าง
นึกว่าจะบินไป
อิตาลี
ประเทศ
อิตาลี
เขาไม่ชวนจ้ะ
อ๋อ
ถ้าเขาชวน
มันไกลมันแพง
ถ้าเขาชวนไปไหม
ฮะ
ถ้าเขาชวนไปไหม
ก็อยากจะร้องเพลงสักเพลงไม่ว่าจะเป็นอิตาลีหรือว่าที่ไทยก็ขอสักเพลง
ก็คือถ้าได้ร้องเพลงจะบินไปอิตาลี
ก็ขอให้
ไป
เออ
อ่า
ก็จะของงบไปโชว์ไป
เออ
ร้องเพลงหนึ่ง
โอ้ไปถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่แจ็คแฟนฉันชวนเราไป featuring
เออ
ร้องเพลง
แล้วเราก็สบถกับแจ็คไปหนึ่งคำ
ร้องเพลง
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่เขาโทรมาชวนยังไงบ้างกับเพลงเขา
ก็บอกโอ้เนี่ยมีเพลงอยากให้ feat อะไรเงี้ยอยากให้มาร้องหน่อยท่อนเดียวไม่ได้ยาว
เออ เออ
อ่า
พอผมเข้าไปผมก็นึกว่าเขาก็เปิดให้ฟังผมก็นึกว่ามันเป็นแบบว่าการร้อง
อ่ะ
ที่มา connect ได้
แรป
บอก
กัน
เออ
เขาก็พอเขาพอปุ๊บพอผมจะร้อง บอกแค่แล้วพอผมแค่พูดเขาก็บอกว่าได้ละ
เออ เฮ้ย
แค่นั้น
ผมขับรถไกลมากนะพี่
เออ
ไปถึงรถเสีย
อ่า
อ่า
แจ็คขับออกไปเลย
อ่า
เป็นเพื่อนที่รักผมมากๆคนหนึ่ง
เออ
ครับแต่จำนะทุกวันนี้ยังจำ
คำเดียวคำเดียวคำเดียวเลย
คำเดียวเลย
ใช่
ตัวเราไหมอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ให้
ไม่ให้ด้วย
ไม่ได้ให้ครับให้มาฟรีแล้วก็ไม่ให้ร้องนะแล้วก็ให้พูดแล้วก็กลับบ้านเลย
เออ เออ แค่นั้น
ผม
เขาหลอกผมแหละ
ซึ้งใจไหมซึ้งใจไหมกับเพื่อนคนนี้
ซึ้งไหมอะครับ
เออ
ซึ้งแล้วก็แต่ขอเขาเพราะว่าเขาเพลงเขาก็เป็นร้อยล้านไงผมก็เลยต้องขอพื้นที่เขาในการแจ้งเกิดด้านเพลงด้วยไง
อ่า อ๋อ
แต่คราวนี้เขาอาจจะหลอกล่อเราก่อนช่วงแรกเดี๋ยวดูต่อไปเผื่อเขาอาจจะให้ผมร้องเพิ่ม
เออ
แสดงว่าเราก็เหมือนว่าไปยืมความดังของเขามา
ไว้ใจเขาไงแต่ว่า
ไว้ใจด้วย
อ๋อ
ไว้ใจด้วย
เพื่อนพลิกไง
โอ้ก็เลยพูดไปหนึ่งคำเลยแจ็คก็เลยจำจนวันนี้เลย
เพื่อนบิ๊ก
จำจนวันนี้แล้วก็ยังขอฝากถึงพี่แจ็คด้วยว่าถ้าเขามีโอกาสผมก็อยากจะขอฟีดสักเพลงนะขอร้องแบบจริงๆอ่ะ
อ่า เออ
อ่า
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบพูดแค่นี้
เพราะว่าแจ็คบอกว่าโอ้ให้แต่งเพลงให้ด้วยบอกว่าแจ็คโอ้บอกว่าอยากให้พี่แจ็คแต่งเพลงให้หนึ่งเพลง
ไม่ต้องแต่งตอนนี้ขอท่อนเดียวก็พอขอแค่ร้องท่อนเดียวก็พอที่ไม่ใช่พูด
ขอให้มีบทบาท
ประหยัด
ขอให้มีบทบาทในเพลงหน่อย
ไม่ต้องแต่งเพลงให้
ใช่ขอให้ได้เอื้อนได้อะไรหน่อย
เออแล้วเป็นอะไรช่วงนี้อยากร้องเพลงเหลือเกิน
ก็เห็นเพื่อนแจ็คเขาเป็นคนร้องเพลงดีไงแล้วก็แต่งเพลงเก่ง
อ๋อ เออ
เราก็เลยอยากร้อง
เราไปซุ่มซ้อมร้องเพลงไปบ้างไหม
ช่วงนี้ก็ร้องอยู่ครับ
เอาจริงๆจังๆเลยไม่โอ้แบบว่าเรื่องร้องเพลงอะไร
ไม่ก็ร้องอยู่บ้านเนี่ย
ร้องเพลงหมอหลวงหรือเปล่า
แต่ว่าชอบผมชอบ
พอโดน เออ
แบบนี้พี่แจ็คเอาชื่อตัวเองไปเคลมได้ว่ามาริโอมากรอบความดังเขาได้
มา
เออ
เขาพาดหัวมาริโอมา featuring
เออ
ก็ขอให้แบบทำแบบที่พลาดอะฮะไม่ใช่ว่าพลาดไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฝากถึงเลย
ฝากเพื่อนไปด้วยครับ
อ่ะโอเคนะ
โอเคค่ะ อ่ะพี่โอ insert ค่ะ